มาเด้อพี่น้องสวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีเย็นเย็นกับยายไทยไทยพี่น้อง นี่ เมี่ยงปลาค่ะ เมี่ยงปลาพี่น้องเห็นบ่ ผักนี่พี่น้องผักค่ะ เส้นหมี่ น้ำจิ้ม ปลา ปลานิลเยอรมันพี่น้องเอ้ย เบิ่งกันทางนี้จ้าเห็นบ่เนี่ยเนาะเห็นเนาะ พอเห็นนะพี่น้องเนาะอ่ะ สวัสดี FC ที่รักทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายไทยๆด้วยเด้อขอบคุณค่ะ หนึ่งกำลังใจให้ยายเด้อพี่น้องเอ้ย สู้โควิดกับยายพรุ่งนี้ก็น็อกดาวน์อีกแล้วพี่น้องจ๋า น้ำจิ้มคุณป้าเขาทำไว้ตั้งหลายวันแล้ว ต้องชิมก่อน กินไปคุยกันไปเนาะพี่น้องเนาะ พรุ่งนี้เด้อพี่น้องบ้านค่อย บ้านยายไทยๆนอกดาวรอบ3แล้วพี่น้องเอ้ย หนักเลยพรุ่งนี้ปิดหมด เปิดแต่โรงพยาบาลกับ ร้านค้าเหมือนเดิมพี่น้องเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบเนาะ ไม่รู้จะพูดยังไงเลย เศร้าพี่น้องเศร้าเศร้า ยายไทยเศร้ามาก งานก็ไม่มีทำงานน่ะมันมีพี่น้องแต่พูดถึงอะ มันก็ไม่สะดวกสบายเหมือนเมื่อก่อนเลยอะเพราะว่า เขาให้ทำอะ เดือนหนึ่งต่อคนนะ2 วัน อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็จะไม่ได้ เขาเรียกอะไรนะมันไม่เศรษฐกิจมันไม่รุ่งโรจน์เหมือนเมื่อกี้เนี่ยมาตอนเมื่อกี้เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ และอะไรก็ต้องเตรียมไปไม่ว่าน้ำยาฆ่าเชื้อ ก็จะเกิดกิริยุคอีกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะพี่น้องเนาะเราก็ต้องเป็นไปตามนโยบายเนาะอยู่กับเขา นี่พี่น้อง มาเด้อค่ะกินกับยายไทยๆยายก็ไม่รู้จะทำอะไรพี่น้องเอ้ยเครียดไปก็ไม่มีประโยชน์เนาะ ครับ มาเด้อห่อเมี่ยงกับพี่น้อง ก็อยู่กันไป ทนเอาพี่น้องเอ้ย ยายก็ อยากกลับไปอยู่ประเทศไทยแล้ว เพราะเราไม่รู้ว่าโควิดมันจะอยู่ไปอีกกี่ปีพี่น้อง ทำอะไรไม่ได้เลยตอนนั้น แซ่บเลยพี่น้องเลย นี่ก็ใช้ผักสลัดเพื่อนห่อเอาพี่น้อง เพราะว่า ผักสลัดเรามีเนาะ เศรษฐกิจก็ เหลือเฟือไปเลยกลายเป็น อะไรอะแต่ละอย่างกันเนาะ ก็ ไม่มีอะไรเจริญหูเจริญตาพี่น้องปีนี้ เนาะ อะไรก็ โควิดหมดเลย เครื่องบินก็มีน้อยคนก็ทำงานน้อย ตอนนี้ก็คือต้องอยู่อย่างพอเพียงให้ได้แล้วก็อยู่แบบ ทนให้ได้ ข้าวยากหมากแพงพี่น้อง ขนาดว่า เป็นโควิดไอ้นั่นก็ปิดไอ้นี่ก็ปิดอะไรก็แพงแพง ถ้าอันไหนไม่ได้ลดราคาก็ไม่ได้กินหรอก อย่างปลาเนี่ยยายไปซื้อช่วงเขาลดราคานะพี่น้อง2ตัว6บาท6ยูโรเนี่ย ปลาเนี่ย ซื้อลดราคาพี่น้อง เขาจะมีทุกวัน วันพฤหัสเราก็ไปดู2ตัวเขาคิด6ยูโร ถ้าคนเดียวเนี่ยก็โอเคพี่น้อง นี่ก็กินได้ถึงพรุ่งนี้เนาะ เราก็ไม่ได้กิน คนเดียวเพราะคุณตาเขาไม่กิน กับยายไทยๆด้วย กินคนเดียว พรุ่งนี้คุณตาก็ไปทำงาน แซ่บพี่น้องเลย แซ่บหลาย น้ำจิ้มกระเทียม โอเคเด้อพี่น้องจ๋า เว้าวอนกัน ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะดูแลรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องจ๋า ไม่รู้ว่าประเทศไทย ไปถึงไหนแล้วเป็นยังไงก็ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองเด้อพี่น้องจ๋า อยู่อย่างพอเพียงค่อยคิดค่อยกินเนาะพี่น้องเนาะ ส่งกำลังใจมาให้ยายไทยๆด้วยเด้อพี่น้องพรุ่งนี้เป็น น็อกดาวน์รอบที่3แล้วพี่น้องจ๋า เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายไทยๆด้วยเด้อ กับ เมี่ยง ปลานิลฝรั่งพี่น้องสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ